พี่ท็อปก็มีเรื่องเล่านะครับ สยองขวัญมาก นี้พี่ท็อปก็ซ่อมรถมานะครับ วันนี้เหนื่อยมากแล้วก็ กิน จะหมดแล้วนะครับ นี่นะครับเซอร์ไพรส์ นี่ ลูกจิ้งจกนะครับ เรียบร้อย กินไปแล้วนะครับ ครึ่งกล่องนะครับ เมื่อกี้อ้าปากจะกินอีกคำหนึ่งนะครับ เลยเบรกทำไมมันสีแปลกๆนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ ครั้งแรกนะครับที่เจอ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึก ไม่ค่อย จะโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็น่าจะได้อยู่ เพราะว่ามันสุกแล้วนะครับ ก็ดูด้วยนะครับ เพื่อนๆเวลากินอะไร อย่าเหมือนพี่ท็อปนะครับ ก็พลาดเลยนะครับ วันนี้มือสั่นเลย